คลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องของกรรม พูดเล่น <laughs> ดูแบบ โอ้โห no อันนี้จะเป็นใช่เกี่ยวเลขที่เกี่ยวกับกรรมนะ ใครยังไม่ได้ดูว่า รหัสเลขหรือ เลขวันเกิดหรือ เลขของ Life Path นะใช่ปะก็แนะนำให้ไปดูคลิปของเรานะ มี part หนึ่งแล้วก็ part สอง อันนี้คือต่อต่อเรื่องของเลขสี่ตัวที่เราจะพูดถึงที่เกี่ยวข้องกับ กรรมเอาแล้วกันเนาะ มันมันจะมีในด้านของคนพูดหลายคนเลยว่า เลขที่เราจะเสนอเนี่ยสี่ตัวเลขเนี่ยใช่ปะ ก็ไม่ดีอ่ะคือมันจะมีคนถามมาว่าเลขตัวไหนไม่ดี
เออเป็นแบบ เลขที่มีหนี้กรรม ฟังดูแล้วดูน่ากลัวแต่ว่าให้ใช้คำว่ามี ภาระ ความรับผิดชอบที่แล้วก็ความท้าทายที่มากกว่าเลขอื่นละกันเอางี้ดีกว่า
อือฮึ
เออ
โอเคโอเคเรา
ซึ่งซึ่งถ้าเรา ก็ลองมาดูกันว่ามันเป็น เป็นเลข <laughs> ที่เรามีหรือเปล่าซึ่งอันนี้ดูได้ตั้งแต่ว่าแบบถ้ามันเป็นเลขที่อยู่ในวันเกิดของเรา เนาะหรือวิธีการ เป็นเป็นเลขสองหลักก่อนที่จะบวกกันแล้วเข้าเอ่อ life path อะ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูตามตัวอย่าง
โอเค
ขึ้นขึ้นภาพเลยก็ได้
โอเคเราขึ้นภาพเลยอ่าตรงนี้เนาะเราก็เลือกอ่าสี่เลขตัวนี้ไม่ได้เราไม่ได้เลือกนะมันคือกำหนดไว้แล้วอ่าจาก research ที่เราที่เราดูก็ให้ฟังด้วย open mind แล้วกันเนาะ
คือคือลองไป search ก็ได้เอางี้
อืม
ว่า karmic debt number มีอะไรบ้างแล้วก็อาจจะไปดูหาดูก็ได้ว่าว่าว่าเพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็นสี่เลขนี้ นั่นก็ได้แก่อันนี้คือขึ้นแล้วเนาะ ก็คือเลขสิบสามสิบสี่สิบหกแล้วก็สิบเก้า
อืมโอเค
นะคะ โอเค
โอเค
อ่ะ
อ่าสิบสามสิบสี่สิบหกหรือสิบเก้า
สิบเก้า
บทเรียนที่ยังทำไม่สำเร็จ อันเนี้ย มันน่า น่า research น่าสนใจดีเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็ไม่สามารถจะถามตัวเองหรือว่าถามคนที่ต้องกลับมาให้ได้นะเพราะว่าเข้าใจป่ะ <laughs> มันเป็นอะไรที่ เราต้องใช้ open mind เพื่อวิพากษ์วิจารณ์มันจริงๆใช่ป่ะบทเรียนที่ยังทำไม่สำเร็จก็คือ ถ้าเราดูในด้านของ spiritual เนาะเราได้เกิดใหม่เพื่อที่จะมาซ้ำโอเค จากอดีตที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันนี้เนาะเพื่อให้ได้แก่เพื่อให้ได้แก้ไขและเติบโตขึ้นในชีวิตนี้ ถ้ามีใครมีเลขที่วันเกิดเนี่ยสิบสาม สิบสี่ สิบหกหรือสิบเก้าเนี่ยพลังของหนี้กรรม นี้จะส่งผลต่อบุคลิกภาพและความท้าทายในชีวิตประจำวันมันคือนิสัยหรือสถานการณ์ ที่คุณต้องเจอซ้ำๆเติมๆตั้งแต่วัยเด็ก
บางทีเขาชอบบอกเนาะแบบเลขสิบสามนี่เป็นเลขอาถรรพ์อะ
เออทางทาง western อ่ะทางตะวันตกเนี่ยเขาเขาจะไม่ค่อยใช้เลขสิบสามเนอะอย่างเช่นเวลาเราใช้ลิฟต์อย่างเงี้ยมันจะไม่มีเอ่อชั้นสิบสาม
ใช่ไหม เออ เออ
อืมไม่มีชั้นสิบสาม
ก็นั่นอ่ะก็คือเหมือนเลขสิบสามคนที่เกิดเลขที่สิบสามก็รู้สึกว่าเอออาจจะมีความเหมือนว่ามีมีความหนักหรืออะไร แล้วเลขสิบสี่ล่ะ แต่จริงๆเลขสิบสามถ้าสมมติเราไปดูในวันเกิดใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าเป็นคนที่เหมือน ต้อง เหมือนทำอะไรแล้วมันก็พังแล้วก็เราต้องทำอีกเรื่อยๆอ่ะ
อือฮึอือฮึเหมือนสร้างแล้วสร้างอีกสร้างแล้วสร้างอีกเงี้ยนะเออสร้างปุ๊บพังสร้างปุ๊บพังอย่างเงี้ยเออแบบเหนื่อยอ่ะเนี่ย
เออเออ เออประมาณนั้นอ่ะ มันมันเหมือนแบบ เออเหมือนพังบ่อยอะไรเงี้ย
อืม
เออส่วน เลขสิบสี่ก็ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง ใช่ป่ะ
อืม
เลขสิบสี่ ก็มีมี มี character ที่อืม ก็ แลดูวุ่นวายหรือมีความคือเลขสิบสิบสี่มันบวกกันแล้ว หนึ่งกับสี่เนาะมันก็คือห้าใช่ป่ะ
อือฮึ
แต่ว่าความเป็นสิบสี่อ่ะมันก็เหมือน มันเป็นอะไรที่ บางทีมันคือเราอยากได้อิสระภาพหรือเราอยากแตกต่างหรือเราอะไรแต่ว่าเราทำมากเกินไปเพราะเราไม่รู้ขอบเขต
อืม
ชีวิตมันก็จะ ต้องเจอกับเรื่องเยอะประมาณนี้
อือฮึ
ส่วนเลขสิบหกก็ออกแนวว่า ทำแล้วก็พัง แล้วด้วยความเหมือนมั่นใจเกินเหตุอะไรอย่างงี้ไหม
อืม
คุณปีเตอร์รู้จักคนเกิดวันที่สิบหกบ้างไหม หรือว่าสิบเก้าอะ
อ่า
ในสี่ตัวนี้เคยเคยเจอใครบ้างเคยเจอใครรู้จักเลขนี้ไหม
เอาตรงเออสิบสี่ สิบสี่ อ่าสิบสี่สิบสามสิบสามสิบสี่สิบเก้าอืมสิบหกนี่น่าจะเคยนะแต่ก็อ่า พอเข้าใจเลยชีวิตเขาเป็นยังไงอ่าที่จริงแล้วคือเราดูเราดูอ่าเลขเนี่ยมันก็ ให้ความหมายของ ตัว alphabet ด้วยนะ ตัวอักษรอะ A B C อะไรเงี้ยใช่ปะถ้าเราดูเอ่อ เลขที่สามเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเด็กโอเค เอ่อใครได้เลขที่สามสมมตินะก็ ดูง่ายๆเลยมันจะเลขที่หนึ่งอ่ะมันจะเป็น father เนาะเป็นพลัง masculine นะเลขที่สองเป็นพลัง feminine ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับ moon ใช่ไหมเออเลขที่สามคือเลขที่หนึ่ง father เลขที่สอง mother เลขที่สามเป็น child คือใครได้เลขที่สามมันก็จะรู้ว่ามันจะต้องมีครอบครัวเข้าใจไหมแต่ทีนี้ you เอ่อเกิดมา โดยมีเลขหนึ่งสามก็แปลว่า กรรมที่ผ่านมา ที่จะต้องมา ชดใช้ในชาติเนี่ยเออมันจะเกี่ยวข้องกับ family
อืม
อืมประมาณนี้
แล้วเคยได้ยินอะอย่างคนที่วันที่สิบเก้าอะบางทีเราเคยได้ยินคนที่เกิดวันที่สิบเก้านี่คือวิถีชีวิตเขานี่ค่อนข้างจะหนักหน่วง
อื มอืมใช่
ใช่ป่ะ เหมือนมีเรื่องแบบเหมือนมีเรื่องยากในชีวิตตลอดอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ก็
สิบเก้ามันก็คือเลขหนึ่งอะเนาะแต่ว่าเป็นเลขหนึ่งที่ยาก
อ่าใช่ใช่
สำหรับที่สุดในกลุ่มเลขหนึ่งอะ
อ่า สุดสุดสุดละเพราะว่าเราดูเนี่ยมันก็เป็นเลขเลขหนึ่งนะเราบวกหนึ่งบวกเก้าก็เป็นหนึ่ง อ่าเป็นเศษใช่ป่ะก็คือหนึ่งแต่ว่ามันมีหนึ่งกับเก้าพลังงานที่จบอะใช่ป่ะเพราะฉะนั้น จะทำอะไรไม่ค่อยรุ่งคนที่สิบเก้าเนี่ยแล้วก็เขาเขาจะบอก
เหมือนเหมือนต้องทำซ้ำ
เออใช่แล้วเขาจะบอกเลขที่สิบเก้าเนี่ยจะป่วยบ่อยมากด้วย
ๆอ๋อ
เออประสบอุบัติเหตุบ่อยด้วยแล้วก็เอ่อที่สำคัญคือ อ่าทำอะไรก็ต้องระวังตลอดเวลาอย่างเช่นอาหารการกินก็ต้องระวังไม่งั้นก็ ป่วย กินเผ็ดก็คือแย่ แล้วเอ่อเวลาเล่นกีฬงกีฬาหรือว่าไปออกไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็สามารถจะเกิดอุบัติเหตุได้อย่างเช่นข้อเท้าพลิกหรือว่ากล้ามเนื้อปวดอะไรประมาณเนี้ย
โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไป ซึ่งอันนี้เมื่อกี้พูดถึงวันเกิดนะคะ ถ้าใครเกิด สิบสาม สิบสี่ สิบหก สิบเก้า แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเลขพวกนั้นน่ะ ไปเป็นเลขคู่ที่เหมือนว่าเป็นผลรวมก่อนที่เราจะต้องมาบวกเป็นเลขตัวเดียวอะ ที่เราจะเจอ life path number อะ
อืม
นึกออกไหม
อืม
สมมติอย่างอย่างอย่างเลขสี่ใช่ไหมแล้วเลขก่อนที่เราจะเจอเลขสี่อะมันเป็นเลขสิบสามอย่างเงี้ย อันเนี้ยให้จำให้ให้แบบ mark ไว้เลยนะ
อืม
ใช่ป่ะเออคือบางคนมันบวกแล้วได้อาจจะได้สามสิบเอ็ดแล้วก็เท่ากับสี่นั่นก็เอออีกเรื่องหนึ่งแต่นี่เป็นสิบเป็นหนึ่งกับสามแล้วได้สี่อ่ะเนี่ยหนึ่งสามก็คือ ก็อย่างน้อยคือเหมือนแบบใน life path number คุณก็ติดในเหมือนว่าเป็นหนี้กรรมอยู่
อืม
หรือถ้าคนเลขห้าแล้วมันเป็น ห้าที่มาจากหนึ่งกับสี่ เออหรือว่าถ้าคุณได้เจ็ดที่เป็นเจ็ดที่มาจากหนึ่งกับหก
อืม
หรือว่าถ้าคุณได้ ได้หนึ่งแล้วหนึ่งที่มาจากหนึ่งกับเก้า แปลว่าเกี่ยวข้องกับโซนนี้ทั้งนั้นเลยเป็นเกี่ยวข้องกับโซน
อืม
karmic debt
อืม
ใช่ป่ะอ่า ซึ่งเอ่ม หนี้กรรมเนี่ยที่มันอยู่ใน Life Path Number เนี่ยจะส่งจะส่งผลต่อจุดประสงค์ของชีวิตหรือเส้นทางชีวิตที่เราจะไป รวมไปถึงอาชีพที่เราจะเดินเส้นทางที่เราจะเดิน มันจะเป็นเรื่องของบททดสอบใหญ่มีความท้าทาย
อืม
ให้มาเจอตลอด
อืม
อืม แล้วพิเศษกว่าถ้าสมมุติว่ามีทั้งวันเกิด และเลข Life Path เป็นเลขเดียวกันเลย
อืม
เช่น เกิดวันที่สิบหกแล้วก็ได้ Life Path เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดที่มาจากสิบหก ก็คือแบบ แจ็คพอตอะไรประมาณนี้เออ
อืม อ่าเมื่อกี้ที่พูดหมายถึงแบบว่าเลขวันเกิด อ่าเจ็ดใช่ป่ะแล้ว life path ก็เจ็ดด้วยอย่างนี้ใช่ไหมเอาแบบทั้งคู่เหรอ
ไม่ไม่นี่ไงก็คือเลขเกิดวันที่สิบหก
อ๋อ อืม กับวันที่สิบหกก็คือเจ็ด
เออ ใช่และ
และ life path รวมได้เป็น
life path ก็รวมคือนี่ก็คือเกิดวันที่สิบหกก็จะเจอความวิบากของความเป็นสิบหกละแล้ว life path ก็เป็นเบอร์เจ็ด
อ่า อ่าโอ เค
เป็นเบอร์เจ็ดที่มาจากสิบหกอ่ะ
สิบหก อืม
คือถ้าสมมติเราเกิดที่สิบหกและ life path เป็นห้าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่าโอเค
นึกออกปะ
อ่า
เออสมมติอ่ะอีกตัวอย่างสมมติเราเกิดที่สิบเก้าและ life path เป็นหนึ่ง หนึ่งที่มาจากสิบเก้าอ่ะ ก็แปลว่าโซนเดียวกัน
อือฮึ อืม
เออ
โอเคก็คือ
แต่ถ้าสมมติว่า เออเกิดวันที่แปด เออหรือไม่เกิดวันที่สิบสี่แล้วกัน เกิดวันที่สิบสี่เนาะแต่ได้ life path เก้าอ่ะคนละเรื่อง
คนละเรื่อง
อ่าคนละเรื่องไปประมาณนี้
โอเค ก็คือแบบเอ่อสิบสี่บวกเป็นห้าแต่ได้ได้ life path สิบสี่ ก็เป็นห้าเหมือนกันหมายถึง double เนาะ
อืม ใช่
ก็ตามนี้ครับมันจะเอ่อบทเรียนอ่ะมันจะเข้มข้นขึ้นเหมือนกับคูณสอง อ่า
โอเค ซึ่งให้ให้เราย้อนกลับไปดูนิดนึงว่า สงสัยไหมว่าทำไมมันเป็น หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้า หนึ่งเนี่ยคือ หนึ่งนี่คือความเป็นแบบว่าจริงๆก็คือตัวตนใช่ป่ะ
อืมหนึ่งมันจะพูดถึงเรื่องอีโก้ในมุมที่เราบิดเบียน manipulate แล้วก็นิสัยนิสัยที่แบบว่าเราไปถึงจุดนั้นได้เพราะว่าอะไร
เออ
เพราะว่าทางดีหรือว่าไม่ดีอย่างเงี้ย
หนึ่งมันคือ self เนาะแล้วทีนี้เลขตัวหลังเนี่ยมันก็มีความหมายของมันก็คือเป็นลักษณะของธีมเรื่องเป็นเรื่องของการกระทำ
อืม อือฮึ อืมเขาก็เลยพูดว่า
อืม
เอ่อเหมือนแบบกลับมา สมมติว่าชาติก่อนได้สาม แต่ไม่ได้ไปตามที่เป้าหมายโอ
หรือทำไม่ดีเออ็
เคบิดเบียนทำไม่ดีก เลยเกิดใหม่มาได้หนึ่งสาม ประมาณเนี้ยเออเพราะว่าหนึ่งนี่คืออยู่บิดเบียน
อ๋อ เหมือนแบบ
เออเป็นอีโก้ไม่ได้ทำไม่ดี
ในอดีตไปทำพลาดไว้เอางี้เลยกันเออไปทำพลาดไว้มันเลยต้องรอบนี้ก็ต้องกลับมาอีกรอบ
อืมเนี่ย เขามองแบบนั้นอะ อืม
มามามาเคลียร์นิดนึงเนาะ
อ่า
เออ อ่ะมาดูความหมายกันแต่ละเลขละกันนะคะ
โอเค
<laughs> โอเค เลขสิบสามมันคืออะไรเขาบอกว่ามันเป็นหนี้ กรรมแห่งความขี้เกียจ ความเอาเปรียบแล้วก็การหาทางลัด อ๋อ the debt of laziness and you know shortcut
shortcut อืมหา loophole ไปอย่างเงี้ยเออ
เออคือนั่นก็บอกว่าในอดีตนะอาจจะเป็นคนที่เคยปัดความรับผิดชอบ หรือหาทางลัดที่ เอาแบบว่าตัวเองได้ไว้ก่อนตัวเองสำเร็จก่อนแล้วคนอื่นเดือดร้อน
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
อืมประมาณนี้ แล้วก็แบบเหมือนอยากได้แบบว่า ทำน้อยกว่าคนอื่นแต่ฉันจะได้ผลมากกว่าคนอื่นหรือฉันให้คนอื่นทำแล้วฉันก็ไปเอา เอาหน้า
อืม
ผลงานแทน
อืมอืม
อะไรประมาณนั้น
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดังนั้นผลมาในปัจจุบัน ปัจจุบันตอนเนี้ยในชาติเนี้ยเออ เราก็จะรู้สึกว่า หนึ่งกับสามมันก็คือสี่ใช่ป่ะ
อืม
มันก็จะเป็น life path ที่ต้องแบบสร้าง
Yeah.
แต่มันก็สร้างไม่เหมือนคนอื่นเขาสร้างเพราะว่าคุณจะสร้างแล้วแบบ สร้างยังไงก็ไม่เสร็จสักที
คืออันเนี้ย
<laughs> สร้างแล้วก็พัง
อ่าอันอันเนี้ยมันมันมันเป็นในโอเครู้จักสิบสามอย่างดีนะพวกนี้อาจจะเป็นเอ่อ manager หรือว่าเอ่อใครในอยู่แบบว่าตำแหน่งสูงๆไม่ค่อยได้ทำอะไรแต่ได้รับเครดิตไปทีนี้มันจะ
เออ
มันจะอยู่ในจิตใต้สำนึกอยู่แล้วว่ามันไม่พอไม่ได้ว่าไม่พอที่ว่าเอ่อรู้สึก อ่า ได้ได้รับบทบาทอย่างใหญ่ใช่ปะเพราะว่าคนอื่นทำไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าดีด้วยซ้ำแต่ว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะไปเอาหน้า เอ่อเหมือนแย่งความสำเร็จของคนอื่นอ่ะคนมีคนชมอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
ส่วนมากถ้าแบบเราเสร็จโปรเจกต์เนาะเสร็จโปรเจกต์แล้วคนชมนู่นนี่อะไรเงี้ยใช่ป่ะเราก็แบบอิ่มแล้วแต่เขาเป็นไม่อิ่ม เขาก็จะทำไปเรื่อยๆอืม
คือคือเหมือนตัวเองทำน้อยอ่ะแต่อยากได้อยากได้คนชมเยอะอ่ะ
ใช่ประมาณนั้นอะแล้วแต่แล้วก็ไม่มีความสุขนะพอแบบได้คนชมแล้วก็ยังเหมือนเดิมอยู่แบบมันเป็นกรรมอะใช่ป่ะมันบอกว่าเฮ้ยฉันต้องเอาอีกเอาใหม่ใหม่แล้วก็ไปแย่งเนี่ยไปเรื่อย
เออ อ๋อ อ๋อโอเค เพราะ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนว่า เอิ่มต้องทำเยอะกว่าคนอื่นแล้วก็จะทำแล้วก็จะเหนื่อยกว่าคนอื่น
ๆอืม
รับผิดชอบมากกว่าคนอื่นหรือทำอะไรไปบางคนทำเท่ากันแต่ว่า
อือฮึ
เขาอาจจะ ได้ผลเร็วกว่าเราแต่เรามักจะแบบว่าเดี๋ยวก็โดนขัดแข้งขัดขาเจออุปสรรค เจอบล็อกอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการฝึกของถ้าได้เลขสิบสามนะ
อืม
ก็ให้มีวินัย แล้วก็อดทนไป มีความภาคเพียรพยายามไป อย่าไปหาทางลัด ไม่ว่าจะเรื่องใดๆทางนั้น
อือฮึ
อืม ก็ ไอการที่เราค่อยๆไปทีละหนึ่งทีละสองทีละสามเนี่ย มันอย่างน้อยมันก็เป็น step เนาะ บางคนมันมันชอบหาทางลัดไง
อืม
ขอเร็วเข้าว่า บางทีไอ้เร็วเข้าว่าบางทีก็เป็นเป็นหนทางแห่งความแบบตกเหวอะ
อืม
อืม เพราะฉะนั้นคนได้เลขสิบสามคือ หาทางลัดไม่ได้เลย นะคะเพราะว่าจะโดน
อืม
จะโดนทันที
อืม
อืมใช่ไหม
แล้วแล้วพอสมมติว่าเราสร้างไปอะ ที่ พูดว่าไม่มีไม่มีทางลัดอะคือในส่วนหนึ่งก็จะหาทางลัดอยู่แล้วแต่ในส่วนหนึ่งก็ต้อง แบบถ้าจะทำไปอะมันจะมีอุปสรรคเข้ามาด้วยเพื่อให้ทำนานกว่าเท่าที่เดิมใช่ป่ะบางคนเนี่ยทำแป๊บเดียวสำเร็จแต่นี่คือจะเจออุปสรรคเยอะด้วยแล้วจะ ค่อนข้างจะแบบว่านี่ไปทางลัดสิแต่ต้องมีวินัยในว่าที่ว่านบจะไม่มีทางลัดจะต้องลากลำบากตรงนี้ไปนี่เพราะว่านี่คือกรรมที่เลขสิบสามต้อง ต้องถืออะ
ต้องอดทนไว้อะเออ
เออต้องอดทนไว้ใช่แล้วก็ไม่ทางลัดมาปุ๊บก็ไม่ต้องมองเลยก็คือทำต่อไปเรื่อย
เออใช่โอเคอ่ะต่อไป
ๆโอเคสิบสี่
มา สิบสี่สิบสี่ก็เป็นเรื่องของหนี้แห่งการใช้อำนาจในทางที่ผิดหรือการมีอิสระที่เกินขอบเขต The debt of misuse of freedom
อืม
อ๋อโอเคอ่ะในอดีตนะคะสิบสี่นี้มันรวมกันก็คือเป็นเลขห้าใช่ไหมเลขห้าคือแบบ freedom อะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งอันในอดีตเนี่ยสิบสี่อ่ะคนที่มีเลขสิบสี่อ่ะอาจจะเคยใช้อิสรภาพของตัวเองไปละเมิดขอบเขตไปทำร้ายคนอื่นหรือเอาอิสรภาพที่แบบว่าไปไขว่คว้าหามาได้ก็คือแบบลุ่มหลงไปจนเลอะเทอะแล้วก็เบียดเบียนคนอื่นแล้วก็เบียดเบียนชีวิตตัวเองด้วย
อืม
เกินไปเลยอย่างเช่นอาจจะแบบติดการพนันอ่ะก็ได้นะใช่ไหมลุ่มหลงอิสระฉันมีอิสระฉันต้องการนี่หรือติดเอ่อ
อืม
addiction ไม่ว่าจะในทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ในส่วนหนึ่งคือจะบอกว่าติดอะไรสักอย่างแต่ไม่ได้รับผิดชอบเวลาที่มีผลตอบรับไงก็ให้คนอื่นมารับผิดชอบแทนอันนี้เขาเรียกว่าเอ่ออิสระที่เกินขอบเขตเพราะว่าการที่เราจะทำอะไรลงไปโดยที่ไม่มีขอบเขตใช่ไหมสมมุติว่าเราเล่นการพนันมันก็คืออิสระเพราะเราอยากเล่นใช่ไหมมันมี
อ่า
freedom ตรงนั้นอะทีนี้มันมีขอบเขตก็คือโอเคถ้าคุณติดหนี้หรือว่าล้มละลายคุณก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้นใช่ไหมแต่คุณละเมิดขอบเขตตรงนั้นไปที่แทนที่จะรับผิดชอบเองอยู่ให้คนอื่นมารับผิดชอบ
อ่าประมาณนี้ผลในปัจจุบันเป็นไงบ้าง
เออผลในปัจจุบันชีวิตมักจะเจอการเปลี่ยนแปลงที่เอ่อควบคุมไม่ค่อยได้เนาะเอ่อไม่ได้บ่อยๆมากเลยมันจะเกิดขึ้นมีแนวโน้มจะติด
เอ่อ
อบายมุข
อบายมุขหรือติดพวกอะไรที่เป็นเป็นแบบการเสพติดอะไรบางอย่างก็เหมือนกันคือติดการพนันติดเหล้าติดแอลกอฮอล์ติดสารเสพติดอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปในทางที่ผิด
อืม อือฮึ
อืมติดแบบเขาเรียกว่าอะไรเสพติดอำนาจ
อืม
เออก็ได้
เนี่ยมันมันเป็น addiction อะอะไรก็ได้เนาะ <laughs> ที่มันที่แบบว่าเราคิดว่ามันเป็นกิเลสอะเนี่ยก็จะติด
อืมได้ง่ายกว่าคนอื่น
อ่า
อ่ะทีนี้วิธีแก้นะคะเราก็ต้องเรียนรู้การควบคุมตัวเอง
อืมฮึ
<coughs> การหยุดให้เป็นการประมาณตัวเองแล้วก็ฝึกปรับตัวฝึกเรียนรู้ที่จะแสวงหาความสุขหรือการใช้อิสรภาพในขอบเขตการมีขอบเขตนั่นคือสิ่งสำคัญเนาะแล้วก็เรียนรู้ที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยแล้วก็อีโก้ของตัวเองที่มั่นใจมั่นอกมั่นใจสารพัดอะไรมากมายเนี่ยอืมก็ให้
อืมอืม อืม
คือต้องมาฝึกว่าให้ยอมรับความเป็นธรรมดาของชีวิตอะ
อือฮึ
อืม จริงๆแล้วแบบเราอยากได้อิสระคือจริงๆแล้วเรา มันใช่หรือเปล่าต้องกลับมาดูตรงนี้เนกอะไหมเหมือนเราหรือเราพยายามเรียกร้องอะไร
อืม
ที่มันไม่มีอยู่จริงหรือเปล่าหรืออะไรเออ
อืม
ประมาณนั้น โอเค คุณปีเตอร์มีอะไรเสริมไหม
อืม no โอเคสิบห้าเออโทษทีสิบหก
อ่ะสิบหก
นี่
หนี้แห่งอีโก้และความสัมพันธ์ The Debt of
Vanity
Vanity แล้วก็ Ego อ่าโอเคสิบหกคือเจ็ดเนาะอืม
and ego
โอเค
ในในอดีต อาจจะเคย ย่อหยิ่ง
เย่อหยิ่ง arrogant
โอเค arrogant นะจองหองหรือทำลายความรู้สึกของผู้อื่นเพราะความหลงเออหลงตัวเอง
เพราะหลงตัวเอง ฉันถูก
ก็นี่แหละคือแบบว่าเออถ้าอยู่อยู่คนเดียวใช่ปะคือยกตัวอย่างทำไมมันจะต้อง
<laughs> ฉันถูกที่สุด
ทำไมจะต้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์โอเคก็คือ ในฐานะที่คุณอยู่คนเดียวมันอีโก้มันแสดงตัวตนออกมาไม่ได้เวลาที่อยู่กับคนอื่นก็สามารถจะแสดงตัวตนออกมาในด้านของแบบว่าฉันถูกใช่ปะเพราะมันมีการเถียงการโต้ตอบกลับประมาณนี้เนาะ โอเคผลในปัจจุบัน มักจะเจอเหตุการณ์ หอคอยถล่มนะ The Tower Card เนี่ยเออ The Tower Card คล้ายๆแบบว่ามันมันมันจะแบบอะไรเกิดขึ้นปุ๊บก็ถล่มลงมา
อืม คือสร้างมา สร้างมา
อ่า
สร้างมาดูเหมือนจะดีอะแล้วอยู่ดีๆก็ สุ่ม พังไปเลย
พังพัง
อืมโดยเฉพาะอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะอันนี้เหมือนมาเน้นธีมของความสัมพันธ์
yeah
เออ
อ่า อืม สิ่ง อ่าในในมุมหนึ่งความสัมพันธ์สร้างมาสมมติว่าเนี่ยแหละได้แฟนเอ่อ แต่งงานกันไปเป็น มันไม่แค่แค่เฉพาะแฟนอะมันเป็นเจ้าเจ้าของธุรกิจเป็น business partner ด้วยก็ได้ใช่ปะเพื่อนร่วมงานอะไรประมาณเนี้ยเอ่อมักจะ ไปทางดีปุ๊บสักพักหนึ่งก็จะถล่มออกมาประมาณเนี้ยเพราะว่าอีโก้ของตัวเอง
คือสิบหกสิบหกเนี่ยมันมาจากเจ็ดนะ แล้วประเด็นคือกลุ่มที่เจ็ดเนี่ยเขาแบบเป็นคนที่เหมือนว่ามีความความรู้เยอะ เยอะ เยอะบางทีแบบ พอมันเป็นสิบหกมันอาจจะแบบว่ามั่นในความรู้ของตัวเองเกินไป
อืมอืม
จนมันไม่ฟังใครอย่างนี้ได้ไหม
ถูกต้องก็คืออันเนี้ยเราก็บวกไปเลยนะหกเบอร์เบอร์เจ็ดนะก็คือเนปจูน อ่าโอเคเบอร์หนึ่งกับหกก็คือ อาทิตย์กับ ศุกร์ปะเอออาทิตย์กับศุกร์
ถูก
เออก็มี
แล้วแล้วมันเป็นเรื่องของแบบ อาทิตย์คือ คือฉันละหกคือความในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไง
อืม
มันจะจะออกมาในแนวแบบว่าในความสัมพันธ์คือฉันถูก เสมอ
อ่าใช่
อะไรอย่างเงี้ย อืม ทีนี้วิธีที่ต้องแก้ไขนะคะ ก็คือฝึก ฟังคนอื่นบ้าง แล้วก็สลายฝึกแบบดูบ้างว่าอีโก้ตัวเองมันมันใหญ่ขับโลกแค่ไหนละ
อืม
ประมาณนั้นน่ะ
อืม
เออ คือมันไม่จำเป็นต้องแบบ คือถ้าจะอยู่ในความสัมพันธ์หรือไม่ว่าต้องมาไม่ใช่แบบเป็นแฟนเป็นอะไร คือกับคนในสังคมทั่วๆไปเนี่ยแหละเนาะ
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
มันต้อง เรียนรู้ที่จะฟังคนอื่น เรียนรู้ที่จะ เออ ยอมบ้าง
ก็คือฟังฟังแล้วก็แบบคือยอมยอมยอมในมุมที่บอกว่าอ๋อโอเคคุณพูดถูก
ใช่ไหม
คือเขาเขาพูดถูกอยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งเนี่ยอยู่ไปโต้ตอบเขาใช่ปะเขาก็ไม่อยากจะอะไรมากเขาก็เขาก็หยุดพูดอย่างเงี้ยฝั่งตรงข้ามก็หยุดพูด
เออ เปิด หรือ หรือแบบบางทีสิ่งที่เรารู้ มันก็อาจจะไม่ถูกก็ได้
แต่คิดว่ามันถูกไง
เออ มันก็ต้องมาฝึกฟังจากคนอื่นไง เออ
ใช่
ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะ เลขสิบหก <laughs> อ่ะ สุดท้าย
สิบเก้านี่แห่งการเห็นแก่ตัวนะ
อืม
the depth depth of selfishness อันนี้ก็ มักจะแบบเป็นเลขที่หนักนะคือถ้าถ้าเราถามเราถามใครก็ได้เราถาม พวกอาจารย์หรือว่า professional ที่เขารู้เรียนรู้ numerology มานะเขาบอกว่าเลขสิบเก้าเนี่ยเป็นเลขที่แบบว่า คือใครมีเนี่ยก็คือชีวิตลำบากสุดเลยเหนื่อยสุดเลย
เหนื่อย เหนื่อย
โอเคเราก็พูดไปเมื่อกี้นี้ที่เกี่ยวข้องกับ
เหนื่อยมาก
การป่วยทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จใช่ปะเพราะว่า มันมีจุดเริ่มต้นก็คือแบบเราเห็นแก่ตัวแล้วการที่เราจะเห็นแก่ตัวในสิบเก้าเนี่ยจะค่อยเห็นแก่ตัวเยอะหน่อยคือจะมองเห็นแก่ตัว ที่มันรวมๆกันอะไม่ว่าจะเป็นการเห็นแก่ตัวของครอบครัวด้วยจะ bias ประมาณเนี้ย bias ว่าฉันจะไปทางครอบครัวอย่างเดียวครอบครัวเป็นอย่างนี้ฉันก็เป็นอย่างนั้นแล้วมันจะมีจุดขีดของมันนะว่าเตือนเอางี้ดีกว่านะถึงได้ป่วยบ่อยไงใช่ป่ะเพราะว่าเรามาเรียนรู้บนโลกนี้ เรียนรู้อะไรเรียนรู้กับการที่เราจะต้องไม่ไม่ bias แล้วก็ มองโลกในการรวมๆไม่ใช่ว่า ทางตัวเองหรือค่อนข้างจะแบบครอบครัวของตัวเองอย่างเดียวประมาณเนี้ย
ในอดีต
ในอดีตอาจจะมีอำนาจแต่ไม่ยอมช่วยเหลือผู้อื่นเนาะหรือใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แค่เนี้ย
เพียงอย่างเดียว
เพียงเดียว
ก็คือมีอำนาจเป็นอาจจะเป็นคนใหญ่คนโตเป็นคนมีทุกอย่าง แต่ว่า ก็เอาแต่ตัวเอง
อืมหรือว่าคนรอบข้างเอาเอาแค่นั้นอะ
เออหรือเอาคนเอาเฉพาะเฉพาะคนที่ตัวเองพอใจหรือเฉพาะคนที่ตัวเองรักอะไรประมาณนี้
<laughs> bias ที่ เออพอใจใช่ เออแค่นั้นแหละโอเค
หรือเฉพาะคนที่ตัวเองแบบถูกใจ
อ่า อือฮึ
อืม
อือผลในปัจจุบันนะมักรู้สึกโดดเดี่ยว อันนี้ก็เป็นในส่วนหนึ่งที่บอกว่าโอเคฉันต้องหาคนรักแหละแล้วก็แบบมันก็ยิ่งไปกันเลยนะหรือต้องแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวโดยไม่มีใครช่วยแม้จะอยู่จะแม้จะมีคนรอบข้างเนี่ยอยู่ตามมากมายใช่ปะแต่อารมณ์ประมาณว่าฉันยังรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ดีอะรู้สึกจะต้องแก้ไขปัญหาอยู่ด้วยตัวคนเดียวอะประมาณเนี้ยวิธีแก้ต้องเรียนรู้ในด้านของการพึ่งพาและช่วยเหลือผู้อื่นโอเคจากการที่มองแค่เฉพาะตัวเองกับการไปมองข้างนอกโอเค support แล้วก็ connection เปิดใจรับความช่วยเหลือและทำประโยชน์เพื่อคนอื่นโดยไม่หวังผล แล้วคุณจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป ทีนี้ตรงเนี้ยมันพูดง่ายเนาะอย่างเงี้ยการที่เราโอเคเราไม่มองตัวเองละเรามองถึงคนอื่นอย่างเดียวใช่ปะก็กลายเป็นแบบว่าเราก็ไม่เห็นสิ่งที่ตัวเองทำผิด ก็ไปวิเคราะห์คนอื่นอย่างเดียวโอเคจงระวังตรงนี้ด้วย <laughs> เพราะทุกอย่างมันจะมีอีโก้ของมันอยู่แล้วไงใช่ปะเลขหนึ่งมาพร้อมกับอีโก้ประมาณนี้
ตอนสุดท้ายแล้วเนาะก็
อืม
วิธีแก้
โอเค
บอกไปแล้ว โอเค
อ่า
ซึ่งอ๋อโอเค ก็จะบอกว่าคนที่ถ้ามีเลขพวกนี้นะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบหก สิบเก้า ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหน เป็นเลขวันเกิดตัวเอง หรือมาเกี่ยวข้องใน life path number นะ ก็ถ้าสมมติใน life path number เนี่ย ก็ให้เหมือนว่าโดยเฉพาะยิ่งใน life path number เอางี้แล้วกัน เราอาจจะต้องโฟกัสความเป็น เดบตรงนี้ก่อน หนี้ตรงนี้ก่อน แล้วเหมือนว่าที่เราได้เตือนอะไรไป หรือว่าคุณควรจะทำอะไร คือให้เหมือนว่าไปปลดล็อกตรงนั้นก่อน
อือฮึ
สมมติคนตัวอย่างนะ สมมติคนบอกว่า โอเค เลข ฉันได้ life path เลขหนึ่ง เลขหนึ่งที่มาจากสิบเก้า ฉันเรียนรู้ที่จะมาสร้างด้วยตัวเอง เรียนรู้ที่มันจะมีเส้นทางของตัวเอง เป็นผู้นำเอง
อือฮึ
โอ้ก็แน่นอน แต่คุณจะเหนื่อยแบบเหนื่อยตายตายเลยอะ <laughs> เหนื่อยแบบ เหนื่อยแบบจมไปเลย
อืม
เอางี้แล้วกัน เออ เหนื่อยจน โอ้โห ไม่รู้จะพูดจะเหนื่อยคำไหนอะ เหนื่อยแบบโคตรโคตรโคตรเหนื่อยอะใช่ป่ะ
อืม
อืม อย่างเช่น หรือ หรือสมมตินะ คนที่มี life path เบอร์สี่ เบอร์สี่ที่มาจากสิบสาม สร้าง ใช่ป่ะ เบอร์สี่ต้องสร้าง ไอ้สิบสามเนี่ย ก็จะมีแนวโน้ม อยากได้ทางลัด
อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่
ไอ้เบอร์เนี้ย ก็ต้องมาเรียนรู้ ถ้ามา ถ้าเป็นเบอร์สี่ที่มาจากสิบสาม ก็ต้องเรียนรู้ว่า ฉันจะไม่เอาทางลัด แม้ทางลัดจะแบบว่ากวักมือเรียกอยู่ข้างหน้า มาสิ มาสิ
มักจะมาอยู่แล้วมันจะมีอยู่แล้วแต่เราต้องปฏิเสธเรียนรู้
<laughs> คุณต้องต้องเรียนรู้ที่จะว่าไม่เอา อะไรอย่างนี้ แล้วก็ พอพอคุณ ฝึกนิสัยใหม่ได้อะ ใช่ป่ะ ทุกอย่างมันจะค่อยๆ flow เข้าไป
อืม
เออเหมือนไอ้ตรงเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องมองเห็นก่อน แล้วก็ต้องแก้ให้ทันก่อน
อือฮึ
ทุกอย่างมันถึงจะค่อยๆเปิดไป มันสมมติว่าอย่างเบสสามเราโอเค เรารู้แล้วเราจะสร้างแบบ ไม่มีทางลัดสร้างด้วยความเพียร
อืม
สร้างด้วยความอดทนไป ไอ้ผลที่คุณสร้างอ่ะมันถึงจะค่อยๆมา มันถึงจะกลายเป็นความมั่นคงได้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณจะสร้างด้วยความแบบ เออทางลัดละกันเอาเร็วเข้าว่าจ่ายเหมือนมันเขาเรียกเนาะคำว่าอะไรนะ pay to win อะไรเงี้ย เหรอ
pay to win ใช่
เออ ก็
ใช้เงิน <laughs> แค่ปัญหางี้
<laughs> ก็ก็หวังผลได้เลยว่ามันจะพังอะไรแบบเนี้ย อืม ประมาณนั้น
โอเค
ก็คลิปนี้ก็ประมาณก็มีสั้นๆแค่นี้ นะคะ ในเรื่องของ Karmic Debt Number ก็ลองเช็คดูนะคะว่าว่าถ้ามีหรือไม่มีหรือถ้าเพื่อนมีหรืออะไรก็แท็กเพื่อนมาดูในนี้ก็ได้ <laughs> ดีไหม และที่สำคัญนะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับคลิปสำหรับการรับชม แล้วก็อย่าลืมกด
เอ่อ subscribe
subscribe
แล้วก็ like วิดีโอแล้วก็แชร์ไปด้วยนะ
โอเค ขอบคุณจ้า